สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ผมจะพามาซื้อรถ6ล้อหน้ายาว6ล้อ วิ่งเข็นน้ำนะครับรถน้ำ
จะสิได้บ่ได้
ไปดูกันเลยครับ
จะสิได้บ่ได้เอ้า
พิกัดตอนนี้อยู่ โรงเรียนนาโกวิทยาสูงอยู่อำเภอบัวขาวนะครับกุชินารายณ์ พอดีผมว่าจะไป หน้าแก่ เลยไปสินี่จะใกล้กว่าปะคือกลับไปบัวขาว
ไปนี่นะครับ
บ่แล่นง่ายปะ
รัดไปนี่นะ
ลัดไปออกดงหลวงนี่ปะ
แม่ครับ เออ
นี่น้ำบ่นี่
ต้องดี
บ่ได้เปิด
โอ้น้ำมันเครื่องเขาบ่น้ำมั้งนี่
มาเก็ตแนบอยู่ครับ
ปล่อยหัวบ่
มาเก็ตครับ
ไปเกียนฟ้า บ่ไปเกียนฟ้าก็ไหวแล้วบางงานนี่
มาเก็ตครับ
สตาร์ทฟังเสียงได้บ่บ่วะ
ได้ครับ แต่ว่าผมถอด
มาแวดถอดละ เครื่อง 6BB บ่ครับเนี่ย
คือว่าน้ำเจ้า
บ่
รถ
คือรถมาจากหันบ่
แม่
แล้วหงบ่
รถซื้อมาแตะโดนไป
5 ปีบ่
แสดงว่าซื้อมาบ่มีถังน้ำมันบ่ตอนซื้อน้ำผมมา
แม่น
แม่นผมก็งงอยู่
คือตลาดในบ้านบ่เหรอ
200,000เท่าไหร่ เท่าไหร่
200,000ถ้วน
เออ200,000
200,000ถ้วนซื้อมาจากร้านผมนะ
แม่น
แต่ผมจำเจ้าได้อยู่นี่แน่มึงตอนนั้นคุ้นๆอยู่
แต่มาติด power
ครับเกียร์กลางเกียร์กลางไว้
มาติด power ไหม
คันนี้ซื้อมาใส่ปะ
มันเก่าแล้ว
เกียร์กลางก็ไปเอาอยู่หันนั่นปะ
ลูกแรกมันเก่า
แต่ว่ารถคันนี้มันจะใส่วะ
ดอนจาน
ตอนจาน
แม่
ตอนนั้นมันมีอยู่สองขั้น ที่
เอาอยู่ร้านในคืออยู่ร้านนอก
นั่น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 
ร้านไหน
ด้านใน
ข้างในวะแต่ว่าตอนนี้ผมย้ายออกมา
แม่น
แถวบ้านน้องแปนแล้วเด้
ครับไปเอาทางในเขาซอยนั่นนั่น
เลี้ยวข้างคลองน้ำ
แม่นครับแม่นแม่น
บ่
เกียร์กลางครับ
แต่ว่าตอนนี้ร้านไม่ไปเที่ยวไป
ยังครับ
เต้หัดไปบัดนี้ก็อยู่แถวสี่แยกไฟแดงน้องแปนนะ
ครับ
พ่อย่ายออกมากับสาม
ย้ายมาได้3-4 ปีแล้ว
ด้านหน้าก็เปลี่ยน
ข้างหน้าเปลี่ยนไหมแล้วก็ใส่ พวงมาลัย power ด้านหน้าเป็นของ
ฮิโน่
KT
ขนาดฮิโน่
เกียร์กลางก็ว่ามันเจ้าเลย
เกียร์กลางเป็นของ
ดูดี
ยูดี
มันเปลี่ยนสองเทื่อไปที่นั่นบ่
ผมมาน้ำรถเนี่ยมันแตก มันแตกก็เลยยกมา จะได้ที่ไหน
บ่
เติมน้ำมัน
แต่ว่าเครื่องนี่แหละบ่ไปเกณฑ์กับออยแล้วเนี่ยสองอย่างนี่
ครับสองอย่างนี้นะ
เครื่องรวมบ่
เครื่องมันกับ
โดนตอนนั้นก็สิ
พูดถึงแลนกับแห้งดีอยู่เลย
ไหวแล่นสะกดลงกินงูมือละสองเหี่ยวพี่จ่าย
บ่
ครับแลนกับแห้งดี
เดี๋ยวผมพามาดูรถเลยครับ
ไปใหญ่เห็ดอย่างเนาะ
พิกัดตอนนี้อยู่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นรถ6ล้อหน้ายาว รถน้ำนะครับผม เห็นพี่เขาบอกว่าซื้อมาจากผมนะครับประมาณกี่ปีที่แล้วฮะ5 ปีได้แล้ว สิบว่า6 ปี <laughs> เนาะ เนาะประมาณ 5-6 ปีแล้วครับผมว่า
จำจนจำว่าอะไรคือไป
จนจำไม่ได้แล้ว
พร้อมจาก
แต่ว่าช่วงไป ซื้อกับผมมามันจะไม่เป็นรถน้ำนะครับมันจะเป็นคอกไม้ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆแล้วก็ ดูเฟืองท้าย
เลือดตะเล็ก
เป็นป้ายกาฬสินธุ์นะครับ คันนี้
พี่อยู่ที่เลือดตาตั้งเหรอ ที่เราบอก
เรื่องไก่อยู่
ไก่ครับ
ไปยัง
เออจังว่าเบิ้ง
ไปยัง
มันสิมีคอกมันอยู่
คอกไม้นะ
เหลือตะเล็ก ไม่บ่ยัง
อ๋อ ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายของ Isuzu 200 นะครับ
จอดโดนไปแล้วนี่
จอด ก้อน
น็อตคันล้อ8ตัวใช้เป็นยาง900ขอบ20นะครับ
แก่ยัง
ยางก็พอใช้นะครับ
แกนำ
สภาพยาง
เนี่ย
แกน้ำวินัทกากน้ำตาลโอ้น้ำมันออกจากกันอ้อยเห็นบ่
โรงงานน้ำตาลเนี่ย
อ๋อเขาเจ้าเอิ้นน้ำวินัทดิ
เนี่ย
พักนึงเห็นว่าเขาเจ้าให้ฟรี และอีกพักนึงได้ซื้อเห็นบ่ นำวินัทเนี่ย
แม่น้ นั่นแหละ
ถ้าพวกใดแลนโคตานะเพิ่นเขาเจ้าจะให้ไปเอารถไปเป้งใส่เอา
เป็นอะไรกันพี่
ส่วนนี้มันกับฟรีคือเก่าบ่อ๋อ สำหรับออกล้อคันนี้มีเกียร์กลางครับเกียร์กลางเป็นของนิสสัน
โอ้ผักชีก็งาม
นิสสันพีนะครับเกียร์กลาง
ผักชียังแค่รักษาได้ดีอยู่ด้วยล่ะผักชีโดนแล้วตอนนี้
ยังดี มีบุญ
คัสซี่ยังบ่ผุเลย
อืม สีไทย
ขนาดรถน้ำเนี่ย
อืม
ปกติรถน้ำจะบ่เหลือเด้ มาดู แม่ใส่น้ำมันนะ
ว่าสิ
สีถอด
ว่าสิเปลี่ยนยางไว้
เตะ
ใจอ่ะรถเทียบกันละ
คานหน้าเป็นของฮิโน่เคทีนะครับ วางใส่คานหน้ากว้าง
ถังไม่หัว ไม่รั่ว
ขนาดฮิโน่เนี่ย มันบ่ได้แปลงแสลกเนาะมันใส่เลยเนาะ หูกลับเลย ระบบพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัยเป็น power แล้ว แต่ว่าเครื่องเป็นของ Isuzu 6BB 145 แรงม้านะครับ แต่ว่าดูตามอาการเครื่องแล้วน่าจะ น้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำครับตอนนี้ รถน่าจะจอด ไม่ได้ใช้งาน
มันโดนแล้วเอาเป็นไง
ก็จังหวะ
เกียร์ก็ยังใช้เกียร์เป็นเกียร์5เกียร์อยู่เลยเนาะ เกียร์ TX 5เกียร์อยู่ นะครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำแต่ว่าน้ำแห้งแต่ว่า หม้อน้ำมีรอยดำ เครื่องไม่น่าผ่านนะครับเครื่องไม่ผ่าน ถ้าถังน้ำประมาณนี้เขาเอิ้นจักลิตรเฮือมันใส่ได้เนี่ย
10 คิวครับ
10 คิว
ครับเมื่อลิตรครับ
หมื่นลิตร
10,000 ลิตร
ครับ
แม่นบ่ โอ้ถ้าถังขนาดนี้ประมาณ 10,000 ลิตร
ถังไม่รั่ว
ถังบ่รั่วบ่ สภาพถังก็โอเคอยู่นะครับ
ยางได้เปลี่ยนจะเทื่อวะนี่
แต่คัสซี สวยนะครับหน้ายาวคันนี้
ถ้าหน้าฝนเขาต้องจอดให้
ไปบ่ได้แล้วไม่หมองลง
โอ้ ไม่ใช่ว่าเขา
ยางสวยเป็นบางเส้นนะครับไม่สวยเป็นบางเส้น
รอคนรถก่อน
น่าจะเป็นรอยเจ้าของรถถอดเปลี่ยนนะครับ รอยเปลี่ยนยางออก
เปลี่ยนยางครับ ไป
เป็นระบบเบรกลมดูดธรรมดานะครับ
มีบ้านอาโกมาเลย
นั่นนะผม
สร้างอย่างที่อยู่อันนี้นะ
เป็นหัวไม้ครับ
อยู่ซ้ายมือนี่นะเขาไปตรงนี้ซ้ายมือเขาเอิ้นสร้างหยัง
อ๋อตั้งกลาง
ที่สูง มันบ่ เออ
ก็เลย
ด้าน
ทะเบียนก็น่าจะขาดนานแล้วนะครับผมตั้งแต่ซื้อมาจากผม ก็จะไม่มีการต่อทะเบียนเลย
กระโดดแล้วเหรอวะ
62 3 6 4 6 5แต่ถังน้ำสภาพดีนะครับถังน้ำ 10,000 ลิตร สำหรับรถหน้ายาวคันนี้นะครับ6ล้อ เป็นเครื่อง Isuzu 6BB เกียร์เป็น5เกียร์ TX นะครับ เฟืองท้ายเป็นของ Isuzu 200 แล้วก็เป็นคานหน้าของ Hino KT ระบบพวงมาลัย Power นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปคุยราคากับเจ้าของรถก่อนนะครับ หลังจากที่เราคุยราคารถคันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นพี่เขาบอกว่า มี ถังน้ำอีกถังหนึ่ง จะให้แต่ว่าอยู่ที่สวนยาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นถังกี่ลิตร แล้วก็ความกว้างความยาวความสูงประมาณเท่าไหร่ไปดูกันเลย เดี๋ยวผมพาไป ขี่มอเตอร์ไซค์น้ำหนาเลยนะ <laughs> โอ้ คล้องมา คล้องคือซิกแซกซิกแซก แสดงว่ารถ6ล้อ6เมตรมาบ่ได้เด้อกระบะนี่ คันยาวๆนี่มาบ่ได้เด้อนี่
10 ล้อมาได้อยู่เด้ครับ
ฮะ
10 ล้อผมบ่เข้ามาอยู่เด้
แม่นบ่
ครับมาลงน้ำหมองสวนอ้อยเห็นบ่
เออ
สวนอ้อยหมองเขาเกือบ
บ่มองปากเซ็กกันเหรอผมยันมาบ่ได้ เอาปลูกเฮาปลูกจักปีครับได้ตัดเนี่ย ปลูกจักปีได้กรีดเนี่ย
อันนี้สาลี่แล้ว
โอ้อันนี้สาลีนี่น่าจะไปซื้อมาจากทางบ้านผมมั้งเนี่ย
มาทั้งพูดละ
เอากระบะรถไปเห็นสาลีเลย อันนี้เป็นบรรยากาศสวนยางนะครับ เรามาดูถังน้ำอีกถังหนึ่ง มาดูได้เลย มีแต่สมุนไพรทุกอย่างเป็นยาบดเนี่ยฟ้าทะลายโจรนู่น นี่ครับ มาดูถัง
ไป
โอ้ อันนี้ เขาเจ้ากรีดย่ามใดครับเนี่ย สภาพ กรีดแล้วว่ามือเศร้าเนี่ย
เมื่อคืนบ่ได้กรีดครับ
มือขึ้นบ่ได้กรีดบ่
กรีดอยู่ครับ
ให้ผมถามนะที่ น้ำกรดที่ผสมยางพารานี่มันจะเป็นน้ำกรดของมันโดยตรงกันบ่
แม่น
จะบ่เป็นน้ำกรดใส่แบตเตอรี่กันบ่
มันเป็นน้ำกรดโดยตรงครับ
บ่
โอ้เป็นน้ำกรดผสมยางโดยตรง
แม่น
หยิบแล้วเนี่ย
เพราะว่า จังว่าผมสิเห็นผมเห็นเขาเจ้าเอาแกมา
ก็ผ่า
มันเป็นถังเหลืองๆ
ผ่านนั่นแหละ
นี่นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าทางหัวแล้ว
ถ้าสิยกขึ้นจังไหนเนาะขึ้นใส่รถเฮาได้บ่เนี่ย
คีบแล้วคีบจะผิดเอาออกไปให้
ออกไป
แม่น
ช่วงนี้ติเฮาจังหกล้อมากลับช่วงนี้เห็นบ่
ครับ
ยกแหวนไว้นี่ก่อนรถจีบถอยรถอันนั้นถอยออกมานี่
ครับ
โอเค
ถังนี้ก็จะประมาณ 10,000 ลิตรแม่นบ่
อ่ะ
แม่น 12 11
อ่ะ
คือ มันเป็นเหล็กและสแตนเลสหุ้มในเนาะ แต่ว่าปัญหามันหกล้อเขาจะกว้างพ่อบ่ จักเมตรครับเดี๋ยวกาวานจารย์
4 เมตร
4 เมตร 30
แม่น4 เมตร30
จะว่าควบกว้างไหม
กว้าง2 เมตร2 เมตร 20ประมาณนี้ครับ
รถกว้างเท่าไหร่
ใส่บ่ได้เลย
แม่นบ่ ไม่ได้
กัดซ้ำคอกมันล่ะ ซ้ำอันคอกไอ้รถอันนั้นล่ะหกล้อ พอดีเลย
ของเรามัน2 เมตรเท่าไหร่
เลยจังหน่อยเลย
เขาจะว่า2 เมตร 20หรือ
พอมันถังตังคัดซี่
ถ้าเป็น พื้นเรียบหรือยังไงเลยนี่ แม่นบ่ ถ้าสมมุติว่าผมเอาขึ้นเมียบ่ได้ ถ้าผมตัดเป็นส่วนเป็นส่วนนี่ยกขึ้นให้ได้บ่
ได้
ผมสิตัดอาจผมจะตัดเป็นสองสามส่วนนึงสินะ
ครับได้คือกัน
รบกวนรถคีบขึ้นให้ได้เด้อ
หมูก็มันกับจังหวะ
เดี๋ยวถ้าว่ามันเอาเมียได้ผมก็สิว่ากัน แต่ว่าผมอ่านแล้วนี่หกล้อผมบ่มีพื้นเรียบ แล้วมันเป็นข้อคาง
มันอาจจะเกินจักหน่อย
แม่นเพราะว่าของผมมัน220ความกว้างในมันน่ะ
ตามน้ำ
<laughs>
ลงมาครับอาจารย์ลงมา
กำลังมึนได้ทำนี่ โอ้สาเหตุที่สิเอาเหรียญใส่ในนี่ มันจะมาหวนบ่เหรอ เพราะว่าสแตนเลสนี่มันบ่ผุเนาะ
ครับผม
ถังน้ำนี่มันผุ โอเค ความกว้างที่ ใส่ว่าได้ดอก
ก็ต้องตัดเหรอ ต้องมาสักคนซีบ่
แม่น จะอาจจะให้ลูกน้องมาหลายคนก็เก่า แม่นว่าหั่นนะ แสดงว่าพวกที่เก็บแล้วก็มีบ่อย่าง คลองนี่ที่เขามานี่เป็นคลอง ตั้งเฮ็ดโครงการหลวงเฮ็ดเขามาอันบ่
แม่นครับแม่น
ได้เฮ็ดได้จักปีคือส่งใหม่
ปีก่อนเนี่ย
ๆผมเบิ่งดินอยู่ส่งใหม่ๆอยู่แต่ว่า รถหกล้อผมสิเข้ามาได้บ่คือเหย้าอยู่เด้
ครับ
มาได้
เหย้า 6-7 เมตรพุ่นเด้อ7 เมตรพุ่นเด้อ
มันมีอีกทางหนึ่งทางเขามาทางนี้ก็ได้
โอ้ เขาท่านี้ได้บ่เขาอ่านมัน
นะ
ทางนี้ก็ได้ครับ
เขาอ่านเป็นหกล้อเหย้าเดี๋ยวมา ขั้นตอนแรกน่าจะเขามาเอาตัวนี้ขึ้นก่อนผมอ่านมึงว่าได้ คือเอาไปแบบ จังซี่บ่ได้นะ
ครับผมครับ
ทางมันกว้าง
อืม
ได้เท่าใดมัน
พอมาเลยพอเนี่ย
กัปตันลงมาเร็ว
ถอยคนนี้เลย ครับก็เห็นถังน้ำแล้วนะครับ ข้างนอกเป็นเหล็กหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ เลสแท้บ่รู้
สิบ่ได้อยู่บ่
<laughs> ใช่ว่าเป็นสแตนเลสแท้หรือว่าเลสสิ่งเนาะ นั่นว่าเฮ้ย
บ่ได้มีแนวดูด อะไรก็ตกลงขายซื้อขายกันแล้วไหม
ก็ตกลง ซื้อรถ คันหนึ่ง ซื้อรถน้ำหกล้อหัวยาวคันหนึ่งแล้วก็ ถังน้ำนี่ถังหนึ่งแล้วก็มีแผงข้างแผงเหล็กด้วย ตกลงราคากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องได้กลับเข้าไปจ่ายตังค์อยู่ที่บ้านนะครับ ตรงรถจอด <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะผมกลับเลยนะครับบัดนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>